วัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในรายการ ที เค ซี Gamer แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้าง mod อีกแล้วนะครับ โดยใช้โปรแกรมเดิมนี่แหละ ผมจะบอกขอรายละเอียดนะครับ ที่จริงผมสร้างไปแล้ว นะครับ แล้วก็ มันถ่ายคลิปแล้ว fail อ่ะ ก็คลิกแบบเดิมเลย นี่นะครับ ใครหยิบรถทีพี คลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ ก็ใช้ นะครับ แล้วก็ บอกก่อนเลยดีกว่า เอ้ย ไม่บอก โอเค อืม อยู่ไหน คุณก็หาเขาคำว่า item at sharphead d p อะไรนั่นมันแหละโอ๊ย อ่านไม่ออก คุณก็ลบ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  โอ้อย่าลืมเฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะมาสร้าง สร้างอะไรอ๋อ วันนี้ก็จะมาสร้าง mod เกี่ยวกับการ craft item การเพิ่มการ craft item นะครับ ก็ ตอนแรกก็พิมพ์โค้ดเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่พิมพ์รหัส ไอ ดี แบบ item หรือบล็อกก็ได้นะครับ ผมจะเอา สอง จริง เนาะแล้วก็ลูกน้ำหนึ่ง ลูกน้ำหนึ่งไอ้ศูนย์เนี่ยเขียนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกน้ำ อ่ะคลิกไม่ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ วงเล็บ วงเล็บจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็เขียน แล้วก็เขียนอะไรต่ออ๋อใช่ เขียนตรงนี้ นะครับ แบบเออ ไม่ไม่เอาสองดีกว่า สองนี่ผมเอาไปแล้ว เอาไว้เอาเออ เอาเอาสักหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ตรงนี้ต้องหนึ่งกับศูนย์นี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวหน้านี่ item ไอ ดี อะไรก็ได้ ไม่ก็ item ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ก็อาหารที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็ พิมพ์อย่างนี้ต่อเลยแบบหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์พิมพ์อะไรก็ได้ อันนี้คือแบบ มันเดี๋ยวพี่ต๊อบเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปแล้วกัน เอ้ยไม่ก่อนสร้างเสร็จนะครับสิสิ บอกเลยดีกว่า มันก็คือแบบแถบด้านบนอะ แถบด้านบนของช่องครับ ช่องช่องครับมีเก้าช่องใช่ไหมล่ะครับ ก็ สามช่องแรกเลยนะครับ แล้ว C นี่คือมาจากไหนใช่ไหมครับ ทุกคนคงงงนะครับ ก็ มันมาจากตัวย่อนะครับ ตัวย่อ เอ้ยลงลงเขียนตรงนี้ เกือบลืมนะ คือตัวย่อของ Cobblestone นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถามว่าทำแล้วถ้าอย่างอื่นที่มันเป็นแบบ เออแบบ แบบถ้าเป็นของอย่างอื่นแล้วขึ้นต้นด้วย C นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสร้าง mod เสร็จใกล้เสร็จก็รู้เอง คลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยก็ได้ ครับแล้วก็ นี่คือแถบบนสามสามช่องข้างบนสามช่องตรงกลางนะครับแล้วก็สามช่องข้างล่าง ถ้าคุณคุณไม่ต้องการสามช่องใช่ไหมครับคุณก็ เว้นวรรค แล้วก็ C ตรงกลางแล้วก็เว้นวรรคอย่างนี้นะครับมันก็เหมือนอยู่ช่องกลางแล้วตกแล้วสองช่องแล้วสองช่องตรงแถวๆเนี้ยกับเนี้ยนะครับนึกภาพเอาเองนะครับ มันเว้นไว้โอเค ก็ เว้นตรงนี้ไว้ดีกว่า นี่เราจะ สั่งสโตนกันนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดเลยถ้าอย่างนี้อะไรเสร็จละ วงเล็บสี่เหลี่ยมปิด ลูกน้ำ วงเล็บสี่เหลี่ยมแบบเปิด แล้วก็ C เฮ้ยอย่าเพิ่งต้องพิมพ์ตรงนี้ก่อน ก็ C ก็ ไอ ดี นะครับ Cobblestone ไอ ดี อะไร ขอดูก่อน แล้วประตูปิดประตู E I S อ่ะเอ้ย มันคนละเรื่องกันแล้ว ก็ไปดู ไอ ดี ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ต้องการหา ไอ ดี นะครับอ๋อ ไอ ดี ครับ เอ๊ะคลิกผิดอีกโอ้ย ไอ ดี ของ Cobblestone ก็คือสี่นะครับ มีตัวย่อ ก็พิมพ์ไปเลย สี่ถ้า stick นะครับก็เป็นสองแปดศูนย์ diamond เป็นสองเจ็ดไม่รู้ดิก็ อืมก็ใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ จริงมันเป็นโปรแกรมโกงอะ แต่มันสามารถดูได้นะครับก็ ก็ใคร ก็สามารถถ้าใครดูไม่รู้เรื่องก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าดูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปเลย อ๋อซอนโอเคก็นี่ นี้นะครับ โค้ดตามผมไหม นี่ นี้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 โอเค save แล้วก็อืม โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ import แล้วก็ ลองใช้กันเลย โอเคครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ mod craft พอมันมานะครับมันไม่ได้ มันไม่ได้ไอ้นั่นให้เลยนะครับ มันไม่ได้เปิดให้เลยนะ ต้องเราเปิดเองนะครับก็ ที่ผมเปิดไว้ตั้งแต่ถ่ายถ่ายคลิป แรกที่เฟลไว้แล้ว เปิดเลย นี่ดาบนี้อย่าไปสนใจนะครับ ดาบที่ผมสร้างขึ้นมาเองเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยสอนโอเค โอเคปะ คลิปนี้คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปสร้างมอสสุดท้ายก็ได้นะครับไม่ก็ ผมอาจจะ มีเพิ่มหน่อยก็ได้ เพราะผมรู้โค้ด แค่ไม่กี่อย่าง ถ้า สอนสร้างบล็อกก็ได้นะครับแต่ จี ที อาร์ เขาสอนไปแล้วก็อยากสอนซับอะไรของ ของใครนะครับ ก็ ดูเลยอีกนะครับ แบบ แบบ นี่นะครับปกติมันจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหมหินมันคราฟไม่ได้นะครับ คลิกเข้าไปนี่วิธีคราฟอ้าวเฮ้ยนี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงครับนี่ เห็นไหมที่ผมตั้งไว้ข้างบนข้างบนมีแค่สองใช่ไหมครับเห็นไหม วิธีครับก็นี่วันนี้ผมตั้ง ก็ บางคนถ้า อืม ขอจบเพียงนี้เท่านี้นะครับ และ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ต่อๆกันไป เป็นทอดทอด ขอ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ